ยกมือไหว้นะก่อนฟังนะครับ หลังจากที่ไปบวชเรียนมานะฮะเราก็ได้เป็นแบบว่าบทเพลงหนึ่งบทเพลงนะฮะที่แต่งโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งทำนองโดยผมเองนะฮะทิดบอลครับผม <coughs> ยกมือไหว้นะก่อนฟังนะครับ สัพพีติโย วิวัชชันตุ โอ สัพพะโรโค วินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีจิกายุโกภวะอภิวาทนสี อายุวันโน สุขังพลัง Yeah, ก็ประมาณนี้